ไม่คาดคิดจากสูงสุดของประเทศสู่สามัญ เปิดบ้านเสรีรุ่งสว่าง คบภรรยาห่าง 19 ปี บั้นปลายสมถะอยู่กินประหยัด ถือเป็นนักร้องลูกทุ่งทรงเอกลักษณ์ในตำนาน สำหรับบุญลือรุ่งสว่าง หรือเสรีรุ่งสว่าง ชื่อเล่นว่าต้อม หลายคนอาจไม่ทราบว่ากว่าที่เสรีจะมาเป็นนักร้องไม่ได้ง่ายๆเลย หรือจะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของโชคชะตาฟ้าลิขิตขึ้นมา ให้เขาเดินทางมาสายดนตรี กลายเป็นที่รู้จักของคนไทยทั้งประเทศ โดยเสรีรุ่งสว่างเกิดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2498 ที่หมู่บ้านดอนตาจีน ตำบลบ้านแหลม อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี มีพี่น้องมากมายถึง 17 คน และเสียงดีทุกคน ตัวเสรีรุ่งสว่างนั้นนอกจากเสียงจะดีแล้ว ก็ยังเป็นคนชอบร้องเพลงอย่างมากด้วย เคยขึ้นเวทีประกวดตามที่ต่างๆ และก็กวาดรางวัลมามากมาย ในสมัยที่ยังเป็นหนุ่ม ครั้งหนึ่งเคยประกอบอาชีพเป็นช่างตกแต่งโบสถ์วิหารตามวัดต่างๆ และในขณะที่ทำงานก็มักจะร้องเพลงไปด้วย จนมีคนไปเล่าให้ครูเพลงตาบอดชื่อสำริดรุ่งโรจน์ผู้ที่ปลุกปั้นแสงสุรีรุ่งโรจน์จนโด่งดังว่ามีช่างเสียงดีคนหนึ่งอยู่ที่สุพรรณบุรีร้องเพลงเพราะมาก น่าจะชักชวนให้มาเป็นนักร้อง หลังจากได้ฟังเสียงของเขาและสำรวจโหงวเฮ้งด้วยการใช้มือคลำหน้าตา ก็เกิดชอบใจจึงเดินทางไปที่บ้านของเขา แล้วบอกกับพ่อแม่ของเสรีรุ่งสว่างว่าจะพามาเป็นนักร้อง ต่อมาหมอเอื้ออารีมาขอตัวจากครูสำริดรุ่งโรจน์ให้มาอยู่ในสังกัดของบริษัทเสกสรรเทปแผ่นเสียง ซึ่งมีนายห้างประจวบจำปาทอง เสรีรุ่งสว่างถูกส่งมาอยู่ภายใต้การดูแลของครูชลธีธารทอง ซึ่งได้รับมอบหมายให้ปั้นเสรีรุ่งสว่างแข่งกับสุชินสินส่งเสริม ที่อยู่ภายใต้การปลุกปั้นของครูฉลองผู้สว่าง ในที่สุดเสรีรุ่งสว่างก็ออกผลงานเพลงชุดแรก และทำให้เขาได้แจ้งเกิดในวงการลูกทุ่งจากบทเพลงจดหมายจากแม่ของครูชลธีธารทอง ตามมาด้วยเพลงดังอีกหลายเพลง ทั้งคนกล่อมโลก ไอ้หนุ่มสุพรรณ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง และอื่นๆอีกมากมาย ครูชลธีธารทองมาแต่งเพลงป้อนให้กับเสรีรุ่งสว่างอีกครั้ง ซึ่งครูชลธีธารทองก็ทำให้คนทั้งประเทศได้รู้จักเสรีรุ่งสว่างเป็นอย่างดีกับบทเพลงเทพธิดาผ้าซิ่น ที่ถ่ายทอดบรรยากาศชีวิตคนท้องไร่ท้องนาได้อย่างน่าชื่นชม และบทเพลงอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น ไอ้หนุ่มรถซุง และเรียกพี่ได้ไหม ดูเหมือนว่าเสรีรุ่งสว่างจะมีดวงที่สมพงษ์กันกับครูชลธีธารทอง เพราะเพลงดังๆของเขาส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่มาจากฝีมือและมันสมองของครูเพลงชาวชลบุรีผู้นี้